I don't know what you mean ยืชนชะมัแล้วแอบใสทำไมทึงใจเดียวพาเปลี่ยนแคมหลงฟอหลอกียวมีผมนเดียวจริงๆนะเนียกางว่านแางวันวาแตมงแดงไว้พี่แกใช้หลงฟอหลอียวมีผมคเดียวหลงหลอจริงๆนะเน,เน,น,เน,นี่ยน